ปราสาทไอรีนตียังไงนะครับ ก็ให้เพื่อนไปที่กลยุทธ์นะครับ พอมาถึงกลยุทธ์แล้วเนี่ย เราก็ไปดูข้อมูลพื้นฐานนะครับ ไปดูไอรีนได้เลยนะครับ ไอรีนเนี่ย passive ของตัวไอรีนนะครับในหอเนาะ มันจะกันกายภาพ แสดงว่า damage ที่เราต้องเอาไปเนี่ยก็คือ damage กายภาพนะ <laughs> damage เวทนั่นเองไม่ใช่กายภาพนะฮะ โอเค มันกันกายภาพเราต้องเอาเวทไปตีเนาะ โอเค ต่อมาสอง skill เนี่ยคือมันจะมีไฟช็อตนะครับ ต้องมีตัวกันไฟช็อตนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้ก็คือเอ่อลุกเนี่ยมันปาหอกแล้วเนี่ยมันจะทำการคุ้มกันความเสียหายทั้งหมดสอง turn เราต้องมีตัวเร่ง turn เนาะ โอเค เรามาดูที่เขาแนะนำนะครับ แน่นอนตัวกันไฟช็อตก็คือโครอีเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวลด turn buff นะครับ มีเซล่านะครับที่เป็น skill บนเนาะลด turn buff ได้หนึ่ง turn ซึ่งเอ่อไม่แนะนำไม่สิ ถ้าใครอัพเต็มอ่ะ คือมันจะเป็นสอง turn เว้ย แล้วก็ โอเค ของมิโฮะถ้าเป็นหกดาวมันจะเป็นสอง turn นะครับ ใช้ตัวไหนเร่ง turn ก็ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน กันไฟช็อต ลดเกาะเราจะใช้เป็นตัวของวานเนซ่านะครับ
ก็ไม่เปลี่ยนแปลง
ตัวเร่ง turn มิโฮะนะครับ ตัว buff ลีน่า แล้วก็ตัว damage น้องเซล่า โอเค อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้ามันเป็นหกดาวเนี่ย skill เร่ง turn เนี่ยมันจะเป็นสอง turn หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้องเซล่าก็เหมือนกันเนาะ มันจะเป็นลด turn สอง turn แล้วก็อัตราเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยใช้ตัวไหนเร่ง turn ก็ได้ เพราะว่ามันจะเร่ง turn ก่อนแล้วค่อยทำ damage นะครับ โอเค สัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าใครยัง cri ไม่ร้อยนะครับ ก็ให้ใส่สัตว์เลี้ยง cri ถ้าใคร cri ร้อยแล้วก็ใส่สัตว์เลี้ยง damage เหมือนเดิมเนาะ โอเค การจะเลี้ยง skill ก็จะเป็น อ่ะ ให้เซราเป็นคนเคลียร์ wave มอนเท่ากันนะครับ ไปไปลุยกันเลย
ทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและ
โอเค เราเคลียร์ wave เนาะ
กินให้เกลี้ยงไปเลย
ในส่วนของตัวรถเกาะเนี่ย ถ้าใครไม่มีวานเนซ่านะครับ ก็ใส่เป็นตัวในส่วนของ เอ่อ เอส ได้ที่มันแจกมาเนาะ แล้วก็ปราสาทไอรีนเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะครับ บอกไว้ก่อนนะว่า
มาเต้นรำกับฉัน
ยืนลำบากมากนะครับ ตัว damage นี่คือตายได้ทุกเมื่อนะ ผมต้องทำบล็อกร้อยนะครับ แถวหน้าทั้งทุกตัวเลย อย่างมิโฮเนี่ย ถ้าคุณไม่ทำบล็อกร้อย คุณใส่แค่เลือดมา ยืนไม่ไหวนะครับ ยืนไม่จบ เจ็ดสิบ turn โอเค เดี๋ยวลุกปลาเฮ้ยเอามีโฮเร่ง turn ไปนะอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวไหนเร่ง turn ก็ได้ พอเราเร่ง turn แล้วเนี่ย เราจะทำ damage ได้เลยนะครับ มันจะเร่ง turn ก่อนแล้วค่อยทำ damage เนาะ โอเค แถวหน้าเรายืนสบายอยู่ เดี๋ยวผมค่อย heal ทีหลังแล้วกันนะครับ
ลิ้มรสพลังของฉันจ้า
บล็อกเราทำงานดีมากเห็นไหม บอกเลยว่าถึกๆ
บทเพลงแห่งการรักษา
เดี๋ยวเรา buff แล้วก็ debuff ใส่ศัตรูนะครับ
เอ็ดดี้ เข้าชิด หมุน
เดี๋ยวไอรีน skill มาแล้ว ต่อไป อ่ายังไม่แรงมากนะครับ
ข้าจะตกรางวัลให้
อืม เหมือน damage จะตกนะ เพราะว่าผมลองเปลี่ยนมาใส่เซตบล็อกดูมันยืนได้แต่มัน damage มันขาดเยอะเลยนะ
ลมแห่งทะเลทราย
เดี๋ยวดูว่าเราจะถึง สามแสนหรือเปล่า ถ้าไม่ถึงเนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนมีโฮกลับไปใส่เซตโจมตี
ลิ้มรสพลังของฉันจ้า แข็งแกร่ง
ประเด็นคือน้องจะตายแล้วนะ โอ้โห แล้วมันสับ แล้วมันสับน้อง คุณ ผมเฟลอะ นั่นแหละ อย่างที่ผมบอก
มาเต้นรำกับฉันไหมคะ
ถ้าตัวดำ คือภาษาเนี้ยมันแรงมากเว้ย คุณต้องวนฮิวดีๆนะครับ ไม่งั้นอ่ะ ยืนไม่ไหว อันนี้ผมบล็อกร้อยนะ โคตรแรง โอเค ผมน่าจะปล่อยแล้ว โอเค แสนเจ็ดนะครับ ไม่ใช่รอบที่ดีที่สุด แต่ว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันว่ามันแรงขนาดไหน รอบที่ดีที่สุดของผมอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ไม่ถึง สามแสน นะ มันแรงมาก มันต้องแก้เรื่องตัวยืนหลังนะครับ ให้สามารถยืนรับ damage ได้ ไม่ก็แรงๆไปเลยทำ damage เร็วๆ เนาะ โอเค เหมือนเดิมนะครับ เราเป้าหมายเราคือ สามแสน แต่วันนี้เราไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวผมไปหาวิธีมาก่อนแล้วกันนะครับ อ้อแล้วก็มันมีตัวอย่างอยู่ สักครู่นะ โอเค ตัวอย่างทีมนะครับ ตัวต้านไฟช็อตเนาะ อันนี้เป็นไกด์พี่แมทนะครับ ใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปดูในไกด์พี่แมทได้ แน่นอนตัว fix เลยก็คือตัวต้านไฟช็อตกับตัวเร่ง turn เร่ง turn เนี่ยเรามีเซราแล้วก็ มีตัวต้านไฟช็อตก็คือโคอีเนาะ boost ตัว boost damage หรือ healer เนี่ยลีน่าหรือยูอีก็ได้นะครับ booster นะครับ ก็จะใช้เป็นบิสกิตวาสนาวานเนซ่านะครับ ติดวาสนาแล้ว ใครไม่มีวานเนซ่าก็ S นะครับ สองตัวนี้ตำแหน่งเอาไว้ลดเกราะ โอเค ตัว damage นะครับ มียอนฮีหรือลูลี่ แล้วแต่ ไอ ดี เพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีแอเรียล แอเรียลเนี่ย มันมี skill ตาบอดด้วยทุกคน
เกียรติยศ จงมีแด่ผู้ที่ต่อสู้อย่าง
มันมี ผมอยากลองอยู่นะ แต่ไม่รู้จะ work หรือเปล่า ก็คือไม่ใส่ วาสนา เอ่อ แต่ว่าแอเรียลผมยังไม่ได้ทำนี่หว่า ยังไม่ได้ใส่ของ คือแอเรียลอะครับ มันมีตาบอดด้วยทุกคน คือถ้าเราแปะตาบอดติดอะ ในส่วนของไอรีนอะมันจะตีเราเบา มันจะทำให้เราทำ damage ได้ นะ เป็นหนึ่งอีกหนึ่งไอเดีย เพื่อนๆเอาไปลองกันได้นะครับ ผมอาจจะต้องทำของแล้วก็ ลองดูนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดี แล้วก็สนุกกับการตีปราสาทนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย